อากาศดีจังเลยนะพวกเราวันนี้ อากาศดีจัง อ๋อพวกเรา
หนูดี
เจอกันจัง
ว่าไง
เป็นไงบ้างพี่เทอมนี้
สนุกมากเลย
ไปเที่ยวไหนมาเหรอ
ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวมา
อุ้ยน่าอิจฉาจังเลย
โอ้ยน่าอิจฉาจังเลย
พวกเธอล่ะ
เราก็ไปเหมือนกันแหละ
เราก็ไปเหมือนกัน
แต่เราไม่ได้ไป
เออ
ทำไมล่ะ
ทำไม
เราไปถ่ายแบบมา
ไป
ตลอดเล
ตลอดเลย
ย
ตลอดเลยฟ้า
ก็มันจริงนี่นา
อ่ะไม่เอาแล้วพูดถึงหนูดีดีกว่าเออ
แล้วหนูดีอ่านหนังสือเหมือนเดิมหรือเปล่าล่ะ
เออ ยังหักโหมไหมอ่ะ
อืม ใช่
ตอนนี้เหรอ เราเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วล่ะก็ตั้งแต่เหตุการณ์ตอนนั้น มันก็ทำให้เราคิดได้ ว่า
คิดว่าสุมิติสิ่งนั้นยากไหมเมื่อตะกี้
ใช่ฉันว่ายากนะ
ฉันละงงมากเลยแล้วเก่งอีกแล้วพวกเราสิ ไม่รู้อะไรเลย
เดี๋ยว ก่อนอื่นพักเรื่องเงินไว้ก่อนนะเพราะตอนนี้ฉันอยู่แล้วไปเราไป
ตลอด เรื่องกินตลอดเลยฟ้าแก
เออน่าอยู่แล้วไปกินข้าวกันก่อนไป
พวกเธอไปเถอะ หนูดีไม่ไปหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ถ้าไปกินข้าวมันเสียเวลาอ่านหนังสือน่ะ
ไปแล้วไม่หิวเหรอ
แล้วไม่หิวเหรอ
ไม่เป็นไร
งั้นพวกเราไปก่อนนะ ถ้าหิวอย่าลืมตามมาละนะ
จ้า
เอามานะ
จ้าตามมาจ้า
ทำให้อร่อยนะ
จ้า
เหนื่อยไป
เฮ้ยพวกเรานี่เขามึงดูอะไรกันเหรอนะ
อ๋อ ฉันไปดูมาแล้วล่ะ เป็นป้ายประกาศของโรงเรียนเรื่องการเข้าค่ายคุณธรรมในวันเสาร์อาทิตย์นี้
ค่ายคุณธรรมเหรอ
อืม
เฮ้ยอยากไปอ่ะไปเราไปสมัครกันดีกว่าไหม
เราก็อยากไปไปสมัครดีกว่า
ได้สิ เราก็อยากไปเหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อนสิ
ทำไมอ่ะ
อย่าลืมชวนหนูดี บางทีหนูดีอาจจะอยากไปกับพวกเราด้วยก็ได้
เออหนูดี
ใช่ใช่
เนาะ
ไปไปชวนหนูดีกันไป
ไปกันไป ไป
ไป
นั่นไงพวกเราหนูดีอยู่นั่น
หนูดี
หนูดี
มาอยู่ที่นี่เอง
ตามหาตั้งนานแน่
มาอ่านหนังสืออีกแล้วเหรอพวกเรามีข่าวดีมาบอกนะ วันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยทางโรงเรียนของเราจะมีค่ายคุณธรรมดีสนใจไปกับพวกเราไหม
สนใจป้า
สนใจไหม
อืมพวกเรากะว่าจะไปสมัครไปไหม
ไปไหม
หนูดีไม่ไปหรอก เสาร์อาทิตย์นี้มีเรียนพิเศษ แล้วไปตั้งสองวันเสียเวลาอ่านหนังสือแย่เลย
แค่สองวันมันคงไม่ทำให้เธอสอบไม่ได้หรอกนะ
ใช่
ตั้งสองวันเชียวนะ รู้ไหมว่าการเรียนพิเศษ การอ่านหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหนูดีเลยนะ เดี๋ยวหนูดีก็ไม่ติดแพทย์หรอก
อย่างนั้นก็ตามใจหนูดีนะ แต่ว่าหนูดีก็อย่าหักโหมมากเกินไปนะ พวกเราเนี่ยเป็นห่วง
ขอบใจพวกเธอนะที่เป็นห่วง แต่ยังไงยังไง หนูดีก็ห่วงว่าจะไม่ติดแพทย์มากกว่าอยู่ดีนั่นแหละ พวกเธอไปเถอะ
อืมเนาะ
ก็ได้เดี๋ยวพวกเราไปสมัครก่อนนะ
เราไปก่อนนะ
จ้า
ของกินตั้งเยอะแยะไง
อีกแล้ว
ตลอดเรื่องกินตลอดเลยไปค่ายไหน
เลิกกินตลอดเลย
แล้วไม่จริงเหรอ
เออช่างแกเอา
แต่ฉันว่านะ เราไปเข้าค่ายครั้งนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ไป เราก็คงพลาดโอกาสได้เรียนรู้หลักธรรมที่ดีแล้วก็เกี่ยวกับพวกเราเยอะแยะเลยล่ะ
อืม แล้วพี่ๆก็อ๋อมีเกมสนุกสนุกมามากเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยเนาะ
ที่สำคัญไปกว่านั้น แกรู้ไหมอะไร
สำคัญ รู้ไหม
พี่ๆก็น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากๆเลยอะชอบอะ
พวกแกสองคนก็ตลอดไม่เคยจะพ้นเรื่องนี้เลยนะ
ทำไมดีกว่าเรื่องกินเนาะ
ดีกว่าเรื่องกินตั้งเยอะแยะเนี่ย
เออ หนูดี
หนูดี
หนูดีหนูดี
หนูดี
ดูดิ
ฮะ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรหรอ
เป็นไรปะ
ไม่เป็นไรมากหรอกคือเมื่อคืนเรายังไม่ได้นอนเลย
เออเห็นซึมๆไปเมื่อตะกี้แล้ว
อย่าบ่าบอกนะ ว่าหนูดีดูซีรีส์เกาหลีจนดึก เรื่องเจ้าหญิงจิ้งจกกับเจ้าชายซกมกอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินเลยเรื่องอะไร
เจ้าหญิงจิ้งจกกับเจ้าชายซกมก
ไปเลยไกลๆเลยเรื่องนี้
พวกทำไมพวกแกเชื่ออย่างนี้อ่ะจุนเพียวเป็นพระเอกไงหล่อแบบนี้เลยแก
เออช่างแกเถอะเนาะ
แล้วทำไมอ่ะ
อ๋อหนูดีเป็นอะไร
หรือว่า หนูดีหนีเที่ยวกลางคืน ทำไมเมื่อคืนเราไม่เห็นหนูดีนะ
แกหนีเที่ยวฉันจะฟ้องแม่
แกหนีเที่ยว
อย่าฟ้อง
แก
ใช่ฉันจะฟ้องฉันจะฟ้องฉัน
นะ อย่าฟ้องแม่นะ
ฉันจะ
จะฟ้อง
นะนะ
ฟ้อง
ไม่เกี่ยวฉันจะฟ้อง
อย่าฟ้อง
พอแล้วพวกเธอไม่ต้องเถียงกัน ที่เวียนเวียนหัวนิดหน่อยเพราะว่า เมื่อคืนน่ะอ่านหนังสือจนเช้าเลย
ฮะ อ่านหนังสือจนเช้า
อืม
ทำไมหนูดีไม่พักผ่อนบ้างล่ะ
โอ้หนูดี
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกยังไงยังไงอ่ะการสอบติดแพทย์ก็สำคัญที่สุด
แต่สุขภาพเธอสำคัญกว่านะ
อืมใช่
ใช่
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เป็นไรไม่ได้หรอกหนูดี
อืม
แบ่งเธอรู้
พวกเธอไม่อ่านหนังสือกันบ้างหรือไงอ่ะ
อ่านมันก็อ่านอยู่แต่พวกเราทำอะไรอื่นกันก็ทำด้วยไงหนูด
ใช่เราก็อ่านหนังสือแต่ว่าเราก็อยากทำกิจกรรมก็เลยแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมแล้วก็อ่านหนังสือด้วยไปพร้อมๆกัน
ี เออ อืมหนูดี
เธอควรพักผ่อนบ้างนะ
เออ
ใช่
นะหนูดี
อืม
อย่าโหมนะ
จะพยายามแล้วกัน
อืม
แล้วใช่ไหมคะ หนูดีเป็นไง
ฮะ
เตรียมตัวพร้อมแล้วยัง
ค่ะ
ท่านี่อะไรอะท่า พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ยันเจ้า เรียบร้อยยัง อ่ามิสเตอร์แจ็ค ครับอ่าวันนี้ครูหวังว่าเรียนเนี่ยตั้งใจทำข้อสอบ แล้วก็ไม่ต้องเพื่อน ไม่วอกแวก สายตาไม่ต้องเหลือบไปดูเพื่อน อ่าถึงเวลาแล้วส่งคำถามได้ครับ ถามเพื่อนเลยหนูดี เขียดคิ้วเลย
ผลสอบจะเป็นยังไงบ้างอะ
ฉันก็เหมือนกันแหละตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ตื่นเต้นใจมันเต้นตึ๊บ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 แล้วอ่ะ
ผ่านไหมนะ
เราไปดูกันดีกว่าไหม ไปไปไป
ไป
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวดูก่อนนี่
ปิดไว้ก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวฉันขอปิดตาก่อนได้ไหมพวกแกทำใจก่อน
โดนหลาน
เฮ้ยเราสอบผ่านแล้วแก
ฉันก็สอบผ่าน
แก
ฉันสอบผ่านฉันสอบได้แหละเย้
ในที่สุดพวกเราก็ทำได้
ใช่พวกเราทำได้
ดีใจฉันต้องโทรไปบอกแม่แล้วเหรอวันนี้
ฉันด้วยแหละ
ผ่านแล้ว
หนูดีหนูดีเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมหนูดีเงียบไปอ่ะหนูดีเป็นอะไร
ทำไมหนูดี
หนูดีสอบไม่ผ่าน
ล้อเล่นนะหนูดี
ล้อเล่นนะ
เราเล่นอีกแล้ว
อ่าน
ไม่เชื่อหรอก
เออ
อย่าง
คน
อ่าน
หนูดีเนี่ยนะจะสอบไม่ผ่าน
อย่างหนูดีเหรอ ใช่
อ่านหนังสือก็อ่านทุกวันทำไมจะสอบไม่ผ่าน
เรียนพิเศษด้วย
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ คะแนนหนูดีต่ำมากๆเลย หนูดีสอบไม่ผ่านจริงๆด้วยอ่ะ
ทำไมทำไมหนูดี
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรหนูดี
ฉันขยันอ่านหนังสือ เรียนพิเศษทุกสัปดาห์ กิจกรรมฉันก็ไม่เข้าอ่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมฉันถึงสอบไม่ผ่าน
นะ
ทำไม
อย่าร้องเลยนะหนูดีนะ
ไม่เป็นไรหนูดี โอกาสหน้านะหนูดี
เดี๋ยวจะค่อยทำใหม่ก็ได้
หนูดียังแก้ตัวใหม่ได้นะ
นำหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาปรับใช้กับชีวิตของฉัน พวกเธอรู้ไหมหลักธรรมที่ว่า คือหลักมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง การทำอะไรไม่ให้ตึงเกินไปและไม่ให้หย่อนเกินไป ฉันคิดว่านะ ในเรื่องการเรียนของฉันเนี่ย ฉันจะอ่านหนังสือ ก็อ่านเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ารู้จักแบ่งเวลา แล้วก็เรียนพิเศษให้มันน้อยลง มีเวลาทำอย่างอื่นบ้าง พักผ่อนสมอง ซึ่งฉันคิดว่าต่อไปเนี่ย มันจะทำให้ฉันเรียนไปได้อย่างมีความสุข
พวกเราดีใจเนาะที่หนูดีคิดได้
ใช
ใช่
่
พวกเธอก็ลองทำดูเนาะหลักนี้
ได้
ได้
อืมเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้เนาะ
จ้า
ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่ฉันจะต้องเดินทางสายกลาง
เรื่องอะไรอีกล่ะ
ยังไงฟ้า
ฉันก็จะกินให้พอดีไม่กินมากไป ไม่กินน้อยไป ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า มัชฌิมาปฏิปทา
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย
การเดิน
ไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวเลย
ทำไมถึงไม่เกี่ยวอ่ะ
เรื่องกินตลอด